สบายดีเนาะทักทายสบายดีพ่อแม่พี่น้องท่านผู้ชม หมดทุกคนเนาะ การยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องบ่าวอ้วนนั่นอีกเช่นเก่าเช่นเคยพ่อแม่พี่น้อง การมื้อนี้บ่าวอ้วนก็บ่ได้ออกไปไสเนาะบ่ได้ออกไปแต่ ที่ว่าถ่ายคลิปเนาะ คลิปแบบช่วยเหลือน่ะพี่น้องก็คือมื้อนี้บ่าวอ้วนก็สิช่วยเหลือตนเองก่อนพี่น้อง อ่าเวียกบ่าวอ้วนก็ยังหลายอยู่เนาะก็คือมื้อนี้เราจะได้ มาตัดไม้นี่เป็นท่อนเนาะ เป็นท่อนตัดเป็นท่อนแล้วก็จะได้ผ่าออกแบบนี้นี่ ผ่าเป็นกิ่งแบบนี้เลยพี่น้องเนาะ เราจะได้เอาไป ผ่าแล้วเราก็จะได้เราเราแล้วก็จะได้มาถากเหลี่ยมๆแบบนี้เนาะ ถากแล้วเราจะได้เอาไปเฮ็ดหัวเนาะ ก็คือเฮ็ดหัวสวนนั่นแหละพี่น้อง เฮ็ดตามธรรมชาติบ้านนาของเราเลยพี่น้องเนาะนี่ จะได้ผ่าไม้นี่ ก็คือหัวไก่ของบ่าวอ้วนเนาะตามนี้มันก็จะได้ใช้ไม้หมดเนาะ ใช้ไม้หมดเพราะว่า มันก็จะดกแล้ว จะดกแล้วเขาก็จะได้ไปตัดไม้ตัวนี้มา ตัดตาไม้บง ไม้บงเนาะ ไม้บงไม้ไผ่ตัวนี้มา เอาหลังจากตัดมาแล้วเขาก็จะได้มาห้อนให้เป็นท่อนท่อนแล้วก็เขาจะได้พาเนาะพี่น้องเนาะ แต่บ่าวอ้วนมื้อนี้ก็ สิได้ พาไม้นี่ก็สิได้ลงคลิปให้พ่อแม่พี่น้องท่านผู้ชมนี่ รับชมไปนำกันเนาะ เฮ็ดเวียกไปเด้พี่น้องเนาะ เขาจะได้ตัดก่อนหมดนะเขาต้องได้แทก แทกโตตัวนี้นี่เขาตัด มานี่เขาจะได้แทกเป็นสองท่อนสองท่อนเนาะ เป็นสองท่อนซ้ำนี่แหละพี่น้องนี่ประมาณว่าปลายเนาะ ว่าปลายนิดนึงเนาะ เขาตัดตัดหมดแล้วเขายังจะมาผ่าประเดี๋ยวเนาะ ตัดมันก่อนเนาะวันนี้นะ ตัดแบบนี้แหละพี่น้อง พี่น้องเนาะ เดี๋ยวหลายพอสมควรแล้วเนาะนี่ นี่เขาก็ได้สิได้เอาเลื่อยนี่ปัด เนาะ เพราะว่าเขาเอาผ้าตัดตัวนี้มันจะ เพียงกันปานใดเนาะ เพียงแล้วเวลาเขาผ่าเขาตอกแล้วมันบ่ดีเนาะ เขาจะได้เอาเลื่อยตัดไปพี่น้อง แต่เพียงเอาเลื่อยตัดนี่เลยเนาะ เพียงดีพี่น้องเนาะ เอาเรือตัดแต่เพียงดีเนาะ คันถ้าว่าหักเอาเอาผ้า ตัดเอานี่มันจะ เป็นแบบนี้เนาะนี่ เป็นแบบนี้แหละมันเพียงกันแบบนี้เนาะ แล้วผ้าแล้วเขาตอกมันยากเนาะ คันเราเอาเรือตัดนี่เพียงพี่น้องเพียงดี คักดีเนาะ โอ้จนกว่าสิแล้วกองไม้นี่ก็บ่แม่นธรรมดาพี่น้องเนาะ ค่อยๆค่อยๆไปเอาพี่น้อง เฮ็ดไว้หลายก็เมื่อยเนาะ ถ้าบ่เฮ็ดก็บ่แล้วพี่น้องต้อง เฮ็ดไปมื้อละเล็กละน้อยเอาเนาะ ถึก ไปซอกลงคลิปแบบช่วยเหลือเด้เนาะก็เฮ็ด แบบ เวียกครอบครัวเด้พี่น้องเนาะก็เมื่อยเต็มที่เนาะ คลิปปานใดเนาะ นะ มื้อนี้ก็เลย มาลงคลิปนี้ให้ พ่อแม่พี่น้องท่านผู้ชมนี่ ไปเบิ่งนำกันเนาะ ไม้บงไม้ไผ่นี่ก็งามงามพี่น้อง ไปจ้างเขาเจ้าตัดเพราะว่าอยู่แถบบ้านของบ่าวอ้วนนี่ มันบ่ค่อยมีปานใดเนาะมีมีก็มีเล่มน้อยๆเนาะตัวนี้จะเป็นไม้ใหญ่เนาะ จ้างเขาเจ้าตัดนี่เล่มหนึ่ง สามพันกีบพี่น้อง เล่มหนึ่ง สามพัน ลาลานะสู โอเคพี่น้องเนาะ ก็ถือว่าสำเร็จไปเนาะสำหรับที่ว่า กล่องไม้ที่ว่าเขาจะตัดเป็นท่อนเป็นท่อนแบบนี้เนาะนี่ ก็ถือว่าสำเร็จไปเนาะก็ยังแต่ตัวยาวๆนี่เนาะ นี่ตัวนี้แต่บ่อ้วนก็ได้ตัดเป็นสองท่อนสองท่อนมาแล้วเนาะ ตัวมันเป็นท่อนปลายมันเนาะ ท่อนปลายมัน มันบางเนาะพี่น้องเนาะมันบางบ่อ้วนก็เลยบ่ตัดจงไว้แต่เขาจะพาเฮ็ดไม้สานมันเนาะ ตัวนี้เป็นยัง ก็ยังหลายสมควรเด้พี่น้องตัวที่ว่ายังบ่ตัดนี่นะ แต่ว่าตัดนี่ก็ถือว่า มันเนาะนี่ ก็ถือว่าสำเร็จไปเนาะพี่น้องเนาะ ในมื้อนี้เนาะ ก็โอเคพี่น้องเนาะสำหรับการตัดไม้ ก็ถือว่าสำเร็จไปเนาะในมื้อนี้เนาะ แล้วก็มื้อต่อไปบ่าวอ้วนก็จะได้มาตัดตัวที่ว่ายังยาวๆเนาะ เราตัดตัวนี้แล้วแล้วก็เดี๋ยวนี้เราก็ยังสิได้ผ่าตัวนี้ก่อนเนาะ เพราะว่าคันถ้าว่าเราตัดวางไว้โดนนี่ เราบ่ผ่านี่มันจะยากเนาะ เราจะผ่าผ่าออกเป็นกีบแบบนั้นนะ ผ่าให้เป็นกีบแบบนั้นเลยพี่น้องนี่ เราก็ต้องได้เฮ็ดเนาะเพราะว่า คันเราบ่เฮ็ดช่วงนี้เนาะก็คือยามฝนเราจะเฮ็ดลำบาก ตัดไม้ก็ลำบากแน่เนาะเราจะเน้นในช่วงนี้ตื่มจักหน่อยก็ฝนจะตกเราก็ ไปตัดอยู่ป่ามันก็ลำบากเนาะพี่น้องเนาะโอเคสำหรับคลิปนี้บ่าวอ้วนก็สิได้ไว้ส่ำนี้เนาะพบกันใหม่ในคลิปต่อไปสำหรับคลิปนี้ สบายดีพี่น้อง